สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ สอง ตุลาคมกับผมแอคโคตรแอ็คนะครับ อัปเดตข่าวสารลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้นะครับมาดูเรื่องราวควันหลงหลังเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลแพ้จุดโทษอาร์เซนอลอีกแล้วนะครับ มาดูประเด็นหลังเกมต่างๆ นานารวมไปถึงตัดเกรดนักเตะด้วยนะครับ ขณะที่เรื่องราวของชากิรี่นะครับเหมือนใกล้จะย้ายทีมแล้ว ส่วนเรื่องราวของการจับสลากศึก UCL นะครับรอบแบ่งกลุ่ม ถือว่าลิเวอร์พูลงานไม่หนักเลยเดี๋ยวมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับบริษัท Suzuki Motor Thailand นะครับก็นำเสนอ Suzuki Swift GL Max Edition นะครับตัวนี้นะครับเต็มที่กับสไตล์นะครับเร้าใจทุกมุมมอง Eco Car ที่โดดเด่น ประหยัดน้ำมันนะครับหัวฉีดคู่ Dual Jet นะครับพร้อมทั้งมีความสปอร์ตมากกว่าเดิมด้วยนะครับก็พร้อมกับสติกเกอร์ Max Edition นะครับเป็นลายพิเศษเลยนะครับก็สนใจนะครับสามารถติดต่อที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับหรือว่าไปที่แฟนเพจ Suzuki Motor Thailand นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับรวมยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาถ่ายหนึ่ง สอง สามยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้สั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพ ร้านคุ้มเมืองเหนือนะครับร้านเช่าพระนะครับรับเช่าพระเครื่องยอดนิยมพระเบญจภาคีพระบูชาของเก่าวัตถุโบราณให้ราคาสูงที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับร้านคุ้มเมืองเหนือฝากเอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับมี สี่ สาขาในกรุงเทพมหานครนะครับนิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์นวลจันทร์แล้วก็สาขาที่ เอ วัน อารีนะครับโทรสั่งได้เลยนะครับการันตีความอร่อย ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับสปอนเซอร์ใจดีเหล่านี้นะครับมาดูกันที่ข่าวสารในวันนี้ครับที่เตรียมมาให้ไปเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลีกครับรอบที่สี่นะครับลิเวอร์พูลนะครับแพ้จุดโทษอาร์เซนอลไปห้าประตูต่อสี่ในเกมเนี่ยเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์นะครับสำหรับผมต้องบอกก่อนนะครับผมไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าผมดูเสร็จแล้วมันปวดกระบาลนะครับก็เลยแบบขอเป็นสรุปประเด็นดีกว่าคือผมอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ใน halftime อาจจะไม่ได้เจอกันสำหรับวันศุกร์นี้นะครับอ่าไม่เป็นไรแต่ตรงนี้ผมจะพยายามสรุปแล้วกันผมดูอยู่นะครับเกมนี้แต่อาจจะดูแบบด้วยสติที่ครบบ้างไม่ครบบ้างนะครับทีนี้ถ้าใครได้ดูในเกมเนี่ยเอาจริงๆนะมันแพ้จุดโทษอีกแล้วแต่ในเกมลิเวอร์พูลผมดีกว่านะอ่ะดูสถิติแล้วกันนะครับครองบอลก็มากกว่าอาร์เซนอลนะครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิงก็มากกว่านะครับลิเวอร์พูลสิบหกอาร์เซนอลโอกาสเพียงแค่หกลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบเจ็ดอาร์เซนอลยิงเข้ากรอบแค่สองแต่ว่าไม่มีใครได้ประตูกับศูนย์ต่อศูนย์นะครับแล้วถ้าดูในรายละเอียดเกมจริงๆเนี่ยโอ้โหเราเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาจริงๆนะแบนเรโน่เนี่ยผู้รักษาประตูของทางด้านอาร์เซนอลเนี่ยเซฟจริงๆเซฟเหนียวจริงๆของเราก็เซฟนะอาเดรียนเนี่ยนะคือทางฝั่งคู่แข่งเนี่ยแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ยิงเข้ากรอบใส่เราเท่าไหร่แต่ว่าตั้งแต่นาทีแรกๆเนี่ยอาเดรียนก็ออกมาคว้าบอลตัดบอลลูกนี้ก็สวยนะครับแล้วก็มีลูกในช่วงครึ่งหลังเนี่ยที่เซฟเห็นๆนะครับลูกมงของโฮลดิ้งนะครับก็เซฟนะครับ ก็เซฟไปเหนาะๆที่แบบมันเป็นจ่อๆจริงๆสองครั้งจริงๆอาเดียนวันนี้ดีครับเหนียวเลยนะ ส่วนเราอ่ะน่าเสียดายครับในครึ่งแรกเนี่ยเกือบที่จะ ขึ้นนำ เกือบที่จะได้ประตูอ่ะคือมินามิโนะเนี่ยวันนี้อาจจะเงียบๆไปหน่อยแต่ว่าไอช็อตที่ยิงชนเสาเนี่ยมันดังตุ้มเลยนะครับ นะเป็นโชต้าที่มงเข้าไปมงก่อนนะโชต้ามงปุ๊บ มินามิโนะซ้ำชนคานอีก คือเลโน่วันนี้เซฟกระจายเลยครับอ่ะเอาง่ายๆ Man of the Match ของใน WhoScored เนี่ยเขาให้เลโน่เลยนะครับ WhoScored ให้เลโน่เป็น Man of the Match นะครับ ทีนี้มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเกมนะครับ จริงๆ อันเนี้ยของ WhoScored เนี่ยมันเป็นในการเปลี่ยนตัวแล้วแต่ถ้าเล่นจริงๆก็คือ สี่ สาม สาม นะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะคู่เซนเตอร์เนี่ยจริงๆใช้เป็นเฟอร์กิลฟันไดนะครับยืนคู่กับลิสวิลเลียมนะครับ นะยืนคู่กับลิสวิลเลียมเดี๋ยวผมขอเปิดในในนี้ดีกว่านะมันน่าจะชัดกว่านี่ครับ มาดูใน live score ก็ได้นี่ครับลิสวิลเลียมยืนคู่กับฟันไดนะครับแล้วก็เนโควิลเลียมแบ็คขวาเจมส์วินเนอร์แบ็คซ้ายนะครับเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ตัวขวานะครับแฮร์รี่วิลสันวันนี้ลงเป็นตัวจริงมิดฟิลด์ตัวซ้ายแล้วก็มาโก้กูยิตนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวตรงกลาง ส่วนสามแนวรุกนะครับวันนี้ใช้เป็นโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับยืนค้ำเล่นประมาณหกสิบนาทีทาคุมิมินามิโนะนะครับยืนหน้าเป้าแล้วก็เดียโก้โชต้ายืนเป็นปีกซ้ายส่วนอาร์เซนอล สี่ สาม สาม ครับวันนี้ไม่ไม่ได้เล่นหลังสามละแบนเลโน่นะครับเซอัตโคลาซินัตกาเบียลร็อบโฮดิ้งเซดิกโซอาเลสนะครับสามกองกลางเป็นเซบายอสกานิชาก้าบูกาโยซาก้าสามแนวรุกเป็นวิลล็อกเอ็ดดี้อ่าเอ็นเคเทียนะครับแล้วก็นิโคลัสเปเป้ นะครับ นิโคลัสเปเป้ ก็เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลอ่ะ มีโอกาสเฉียวไปเฉียวมาเยอะจริงๆแบบยิงชนเสาไปด้วยเห็นไหมอย่างที่บอกแล้วก็ติดเซฟ แล้วสุดท้ายในเวลาก็เสมอไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับแบบผมพูดตรงๆว่าผมเสียดาย ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลควรที่จะ ควรที่จะชนะไม่คมในจังหวะสุดท้ายอีกแล้วนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นจากสื่อห้าข้อดีกว่าจากดิสซันฟิลเอาเขารวบรวมประเด็นน่าสนใจเอาไว้นะครับอย่างแรกเลยการ คนที่ไม่ได้มีชื่อในเกมเมื่อคืนนี้เนี่ยอย่างชากิรี่เนี่ยอาจจะบ่งบอกถึงอนาคตเลยส่วนคนที่มีชื่อ ก็มีโอกาสที่อาจจะได้อยู่ต่อ นะครับมาดูชากิรี่กันก่อนแล้วกันนะครับเมื่อคืนนี้ ไม่มีแม้แต่ชื่อเลยนะครับสำหรับเซอร์ดานชากิรี่ ไม่มีแม้แต่ชื่อเลยแล้วเป็นแฮร์รี่วิลสันที่ลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวด้านซ้ายในระบบ สี่ สาม สาม แทนเซอร์ดานชากิรี่ นะครับ ทีนี้ตามข่าวล่าสุดเลยนะครับทั้ง Neil Jones ของเว็บไซต์ โก ดอท คอม แล้วก็ พอกอสนะครับอ่าขออภัยเอียนดอยนะครับของ Liverpool Echo สองสื่อที่น่าเชื่อถือนะครับก็รายงานตรงกันบอกว่า ตัวนักเตะอะกำลังเจรจากับสองสโมสร มีสองสโมสรที่ติดต่อเข้ามาหา ชากิรี่แบบจริงจังนะครับระหว่างที่จะซื้อชากิรี่ให้ได้ก่อนตลาดจะปิดหนึ่งในนั้นเนี่ยเอียนรอยระบุว่ามาจากในเซเรียอาหนึ่งทีมแต่ไม่บอกว่าเป็นใคร ซึ่งเราก็อาจจะต้องเดากันทีมที่เคยติดต่อเข้ามาก็มีลาซิโอไม่รู้ว่าเป็นลาซิโอหรือไม่นะครับส่วนเขาก็ไปขุดข้อมูลเพิ่มเติมมาจากกุนซือของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับออสมาฮิตเฟลเนี่ยก็เคยพูดไว้เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งพูดเลยบอกว่าทีม ทีมที่น่าจะเหมาะกับชากิรี่เนี่ยน่าจะเป็นกลัดบัตเลเวอร์คูเซ่นหรือไม่ก็โวล์ฟบวกนะคืออยากให้ย้ายกลับเยอรมันมากกว่านะครับนี่คือสิ่งที่กุนซือสวิตเซอร์แลนด์พยายามแนะนำชากิรี่ว่าให้ย้ายกลับเยอรมันนะครับ นะทีนี้ หลังจบเกมนะครับนักข่าวก็ถามเจอร์เกนคล็อปว่าชากิรี่ไปไหนทำไมไม่มีชื่อครับเจอร์เกนคล็อปเจอร์เกนคล็อปก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับ ผมไม่อยากที่จะพูด เรื่องอนาคตของชากิรี่หมายถึงไม่อยากที่จะแบบมาเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างผ่านสื่อนะ เขาไม่ได้บาดเจ็บอ่ะเขาบอกพูดง่ายๆอย่างนี้เขาบอก ชากิรี่ไม่ได้บาดเจ็บ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วย ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่นี่คือช่วงเวลาของตลาดซื้อขายที่ บางครั้งเนี่ย เราก็ต้องปล่อยให้เบื้องหลังมันมันดำเนินการไปก็คือเอาง่ายๆเจนเขาก็พูดไกลๆว่าชากิรี่อ่ะกำลังดำเนินการคุยเจรจาสัญญาอะไรอยู่เบื้องหลังแสดงว่า น่าจะเจรจาจริงๆกับสโมสร ต่างๆนะครับนะนี่คือประเด็นแรกดังนั้นคนที่น่าจะไม่มีอนาคตก็คือคนนี้แหละนะครับสำหรับเซอร์ดานชากิรี่แล้วก็เอาจริงๆนะครับ แฮร์รี่วิลสันเนี่ยจริงๆเบอร์ลี่สนใจแต่ข้อเสนอที่เบอร์ลี่ยื่นมาเนี่ยสิบสองบวกสี่เนี่ยรวมแล้วเป็นสิบหกเนี่ยยังไม่โดนใจลิเวอร์พูลเท่ากับว่าไม่แน่ถ้าเบอร์ลี่ไม่ยอมยื่นเข้ามายี่สิบล้านเนี่ย ลิเวอร์พูลอาจจะเก็บแฮร์รี่วิลสันไว้จนถึงเดือนมกราคมแล้วรอขายอีกทีหนึ่ง นะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องจุดโทษเรามาคุยลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะเอาแค่ประมาณนี้ก่อน นะเราค่อยๆไล่เรียงประเด็นกันไปเนาะ อ่ะทีนี้ ทีมที่จัดเมื่อคืนเนี่ยเราจะสังเกตได้อย่างหนึ่งครับอีกประเด็นนึงก็คือการใช้จริงๆคล็อปจัดตัวโอเคเลยนะแบบ ใช้ตัวประสบการณ์ผสมดาวรุ่งผสมแข้งซีเนียร์ ได้อย่างยอดเยี่ยมเห็นไหมคู่เซนเตอร์ไลวิลเลียมยืนลิสวิลเลียมหรือไลวิลเลียมเนี่ยยืนคู่กับเฟอร์กิลฟันไดเห็นไหมครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาวิลเลียมยืนคู่กับเจมส์มิลเนอร์เห็นไหมผู้รักษาประตูมากประสบการณ์อย่างอาเดรียนนะครับ กองกลางเนี่ยใช้ดาวรุ่งหมดเลยนะครับแฮร์รี่วิลสันมาโกรกูยิตแล้วก็เคอร์ติสโจนตัวรุกเนี่ยเป็นกึ่งกึ่งประสบการณ์กึ่งกึ่งดาวรุ่งนะครับก็มีซาร่านะ มินามิโนะโชต้า คือจัดตัวถามว่าเอาไม่เอานะครับแต่ว่าแค่ว่าสุดท้ายมันยิงไม่ได้ประตูอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น แต่นั่นแหละอย่างที่บอกไปพอจัดตัวเราได้เห็นสำรองเราลงเล่นเนี่ยเอาจริงๆสำรองเราเล่นดีกว่าสำรอง กว่าสำรองของอาร์เซนอลครับแล้วก็เขาบอกว่า squad depth impressive นะครับ เราจะสังเกตได้ถึง ความลึกของเชิงขุมกำลังตัวสำรองเราอ่ะคุณภาพดีขึ้นกว่าก่อนจริงๆเดียโก้โชต้าเนี่ยเล่นดีมากๆเดี๋ยวเรามาพูดเจาะกันอีกทีนึงอันนี้เอาแค่คร่าวๆก่อนแล้วก็มีอีกหลายคนที่เล่นดีมากๆนะแล้วอย่างที่บอกว่านี่ครับประเด็นที่สำคัญที่ต้องพูดถึงคือโชต้าได้ประเดิมตัวจริงนัดแรกที่ผ่านมาลงเป็นสำรองสองนัดนัดนี้เป็นตัวจริงแล้วนะครับเล่นเป็นปีกซ้ายเป็นหลักแล้วก็ตอนที่เปลี่ยนเอาท่านมหาเทพดีวอกโอริกี้เนี่ยลงมาแทนซาร่าเนี่ยก็มีการสลับเอาท่านมหาเทพเนี่ยไปยืนด้านซ้ายแล้วก็เอาเดียโก้โชต้าไปยืนด้านขวาเรียกได้ว่าเล่นได้ปีกสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องราวของจุดโทษเอาอีกแล้วครับ คือเราก็เริ่มต้นได้ดีนะ ทีนี้ไอ้เรื่องการยิงจุดโทษเนี่ยเราเริ่มต้นได้ดี นะครับ คือก็ยิงสลับกันไปสลับกันไปสลับกันไปนะเดี๋ยวเปิดเปิดตรงนี้ตามนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนี่เห็นไหม มิลเนอร์เนี่ยมาถึงยังไงแบบโอ้เราไม่ต้องลุ้นอะไรเลยอยู่แล้วมิลเนอร์ยิงเข้าอยู่แล้วครับโป้งเข้าไปลากาเซตก็ยิงเข้ามาเป็น หนึ่งหนึ่ง ไวเนดุมยิงเข้าไปครับโซเลสยิงเข้าเป็น สองสอง มินามิโนะยิงเข้าสามเหลี่ยมเลยครับแล้วก็เอลเนนี่ครับโดน โดนทางด้านอาร์เดียนเซฟนี่ลูกนี้อาร์เดียนเซฟได้ดีครับแต่ว่าลูกที่สี่เนี่ย ท่านมหาเทพของเราไปพลาดครับลูกที่สี่ ยิงไปติดเซฟของ แบนเรโน่ นะ แล้วเมลานายมายิงลูกที่สี่เข้าก็เลยทำให้เสมอกันที่ สามสาม พอมาลูกที่ห้าเนี่ยก็ยิงเข้าทั้งคู่ครับเคอร์ติสโจนกับนิโคลัสเปเป้แต่คนสุดท้ายนี่สิเป็นแฮร์รี่วิลสันครับ มายิงครับจับแล้วก็ยิงไปทางขวามือตัวเองแบนเรโน่เซฟ โอ้โหแล้วก็คนสุดท้ายเป็นโจวีล็อกที่มายิงปิดทำให้ยิงกันหกคนนะครับเป็นหกคนลิเวอร์พูลพลาดสองอาร์เซนอลพลาดหนึ่งทำให้อาร์เซนอลชนะไปห้าประตูต่อสี่ในการดวลจุดโทษเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เอาอีกแล้วลิเวอร์พูลแพ้จุดโทษอีกแล้ว เหมือนเกม เหมือนเกม Community Shield เลยที่เราเล่นได้ดีกว่าอาร์เซนอลนะครองเกมโอกาสเยอะกว่า โอกาสในเกมเนี่ยชอบยิงทิ้งยิงขว้างยิงไม่เข้าบ้างยิงติดเซฟบ้างแต่ว่าพอดวลจุดโทษแพ้อีกแล้วแพ้ลูกเดียวตลอดเลย มันก็เป็นอะไรที่ พูดยากนะแล้วก็เห็นมันก็มีความเห็นผมก็เห็นใจนะครับ แล้วก็เจนเขาก็สัมภาษณ์นะครับว่าเอาจริงๆเจนเขาก็บอกว่า อ่ะเราอาจจะพลาดในการผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย นะเราพลาดในเกมเก้าสิบนาทีแค่ทำประตูไม่ได้เท่านั้นแต่ภาพรวมเจนเขาบอกว่าเขาประทับใจในความมุ่งมั่นและฟอร์มการเล่นของทีมโดยรวมว่าทำได้ดีจริงๆซึ่งเอาจริงๆนะโดยส่วนตัวผม ผมประทับใจฟอร์มการเล่นของทีมแม้ว่าจะยิงไม่ได้นะแต่แบบไปแพ้จุดโทษมันก็มันเป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่สุดวิสัยอะ แต่ถามว่าเสียดายไหมที่ตกรอบก็เสียดายเพราะผมรู้สึกว่า เออมันก็เป็นโอกาสดีๆให้กับตัวสำรองได้ลงเล่นอะแล้วพอตกรอบไปตัวสำรองก็จะโอกาสลงเล่นน้อยลงไงผมก็ไม่ได้อยากให้ตกรอบหรอกนะแต่ถ้าจะมองในแง่ดีอ่ะ กลับไปโฟกัสในลีกไม่ต้องมาเตะ ให้เหนื่อยตุ้มนะครับ แหมแต่เราอุตส่าห์ปั้นทีมเป็นทีม B ทีม C มาแล้วนะครับ นะ ทีนี้มาดู นี่กันดีกว่าครับ คะแนนหรือว่า player rating หรือว่าถ้าแปลเป็นไทยบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่าตัดเกรดนะมาดูสื่ออย่างลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับตัดเกรดนักเตะกันหน่อยนะครับนะอาเดรียนครับได้เจ็ดเนี่ยผมเห็นด้วยเลยนะครับวันนี้เซฟเยอะนะครับในเกมเซฟไป สองสาม ครั้งจุดโทษก็เซฟได้ด้วยหนึ่งลูกลูกสุดท้ายก็เกือบเซฟได้ถ้าเซฟได้นี่อาจจะทำให้ยื้อจุดโทษได้ต่อนะไอตอนโดนจุดโทษเนี่ยแต่ว่า เซฟแล้วแต่มันไม่มันไม่มันไม่เด้งออกนะครับ นะแต่ว่านี่ถือว่าอาเดรียนทำได้ดีนะครับ เนโควิลเลียมครับได้เจ็ดวันนี้เนโควิลเลียมถือว่ามีพัฒนาการที่ดีเลยดวลกับเปเป้แต่ก็เอาอยู่นะวันนี้ถ้าใครได้ดูอะเนโควิลเลียมดูดูจะดูดีขึ้นมีสมาธิมากขึ้นกว่าเกมกันก่อน นะ ลิสวิลเลียมนะครับ เจ็ดแต้มเอ้ยไอ้หนูคนนี้มายังไงตอนแรกเรานึกว่าคูเมติโอจะได้ลงเล่นกลายเป็นว่าลิสวิลเลียมได้เล่นเป็นเกมที่สองติดต่อกันในศึกลีกครับแล้วก็นิ่งมากผมว่าลิสวิลเลียมเล่นดีเลยแหละนะครับ ฟันไดก็ตามมาตรฐานไม่ต้องพูดอะไรครับบางคนมันไม่ต้องพูดมากเจมิลเนอร์ผมว่าวันนี้ใช้ได้เลยนะครับดีเลยเกมรับเหนียวแน่นคือแบบก็ไม่ได้เปิดโอกาสอะไรให้กับอาร์เซนอลอะไรมากมายนะครับมาโก้กูยินได้รับคำชมเลยนะครับวันนี้คุมแดนกลางได้อย่างอยู่หมัดนะครับนะเป็นกองกลางตัวรับนะครับได้ไปแปดแต้มเท่าเจมส์มิลเนอร์เคอร์ติสโจนหกครับอาจจะมี ตะกุกตะกักบ้างนะครับวันนี้นะมีลาโบน่าโชว์ไปทีนึงนะครับแต่ว่าในพื้นที่สุดท้ายวันนี้ก็ยังไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่แฮร์รี่วิลสันก็แค่หกครับยังดูเงียบๆดูทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเหมือนกันสำหรับแฮร์รี่วิลสันและที่สำคัญพลาดลูกจุดโทษจนลูกสุดท้ายแล้วก็ทีมแพ้ด้วยแพ้โดยจุดโทษนะครับ ส่วนโมฮัมเหม็ดซาร่าครับได้หกวันนี้ก็ดูจะ drop ๆไปส่วนใหญ่หุบเข้ามาตรงกลางมาช่วยปั้นเกมแต่ว่าก็ยังไม่ได้มี Impact มากเท่าไหร่มินามิโนะเนี่ยวันนี้ขยันมากนะอาจจะมี ไม่ได้ดีเท่านัดก่อนแต่ว่า เราเข้าใจได้นัดที่แล้วเราเจอใครนัดที่แล้วเราเจอลินคอนลินคอนกับอาร์เซนอลเนี่ยมันก็คุณภาพต่างอยู่แล้วถูกไหมอาร์เซนอลเก่งกว่าอยู่แล้ว นะมันก็แต่ว่าใช้ได้ครับในเอ็กโคบอกให้เจ็ด และที่สำคัญยิงชนชนเสาชนคานไปดอกหนึ่งเสียดายมากถ้าลูกนั้นยิงเข้านะอาจจะเป็นประตูชัยก็ได้นะครับ เดียโก้โชต้าเนี่ยอันนี้ต้องพูดถึงเลยครับเล่นดีมากๆโอ้โหถ้าใครไม่ได้ดูนะครับผมจะพูดเอาง่ายๆแล้วกันว่า เด่นอ่ะอาจจะเด่นที่สุดในสนามวันนี้นะครับทักษะ การลากเลื้อยอาจจะมีพลาดบ้างมันมีอยู่แล้วแต่แบบโดยรวมเฮ้ย ใช้ได้วะแล้วเห็นภาพว่า เห็นภาพว่าเอ้ยเป็นตัวสำรองที่ดีสำหรับซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ได้หรือไม่ก็ คอยลงสลับได้หรือถ้ามีใครเจ็บเชื่อว่าโชต้าแทนได้ นะทักษะดีเท้าซ้ายเท้าขวายิงได้ มี ลูกหลายลูกเลยที่หลุดเข้าไปยิง มียิงติดบล็อกลูกหนึ่งมียิงติดเซฟเลโน่ลูกหนึ่งแบบหลุดแบบสวยมาก ทั้งทักษะการเลี้ยงจี้คู่แข่งอะดีคือจะเป็นสไตล์แบบ จี้จี้จี้เลี้ยงดุยดุยดุยเข้าไปอะคือเป็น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 ปีกอีกสไตล์หนึ่งที่ผมว่าเฮ้ยดีว่ะ ก็จะได้แบบต่างจากมาเน่ซาร่าบ้างอันนี้กล้าเลี้ยงดุย จี้เข้าหาคู่แข่งเลยนะครับได้ไปแปดแต้มนะโดยส่วนตัวผมให้อาจจะให้โชต้านี่แหละ man of the match สำหรับฝั่งฝั่งลิเวอร์พูลเราโจโกเมสลงมานะครับก็ฟันได้หกสิบนาทีโกเมสลงสามสิบนาทีก็ช่วยกันหารพลังครับ ช่วยกันหารพลังคอยประคองรุ่นน้องโกเมสก็ทำได้ดีได้ไปเจ็ดแต้มนะครับ นะไม่ได้พลาดอะไรส่วนดีว็อกโอริกี้เนี่ยท่านมหาเทพก็ลงมาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรสักเท่าไหร่นะครับท่านมหาเทพแล้วก็ไปพลาดยิงจุดโทษด้วยได้แค่ห้าแต้มส่วนวานาดุมเนี่ยก็ ลงมาก็กลางๆนะครับได้ไปหกแต้มนะครับก็ประมาณนี้ นี่คือเกรดที่สื่อตัดให้ดูกัน ส่วนอ่ะไม่เป็นไรจบไปสำหรับคาราบาวครับแต่ว่าคนที่เข้ารอบต่อไปเนี่ยรอบหน้านะครับสโต๊กเจอกับท็อตแนมเบรนท์ฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอาร์เซนอลเนี่ยอ่ะเข้าไปแทนเราเนี่ยอาร์เซนอลไปเจอแมนซิตี้ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอาร์เซนอล นะครับไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้ต่อไปไม่เกี่ยวกับเราแล้วแข่งอีกทีหนึ่งเดือนธันวาคมนะครับส่วนภารกิจของเราเนี่ยเอาเป็นวันอาทิตย์ดีกว่านะแพ้วันนี้ก็ไม่เป็นไรมาโฟกัสกันใหม่ วันอาทิตย์นะครับย้ำว่าลิเวอร์พูลเตะวันอาทิตย์ตีหนึ่งนะ เตะดึกเงี้ย แล้วคิดดูเตะตีหนึ่งวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเช้าวันจันทร์คนไปทำงานเนี่ยปวดกระบาลอีกแล้วถูกไหมครับเนาะนอนกันไม่พออีกแล้วอ่ะแต่ไงทีมรักของเราเราก็ต้องดูเดี๋ยวมาเจอกันนะครับตอนไลฟ์สดหลังเกมนู่นนะ เดี๋ยวมีมีแน่นอนเกมแอสตันวิลล่าไม่น่าไม่น่าพลาดแน่นอนยังไงผมก็ต้องไลฟ์แหละนะครับ นะลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่า มาดูข่าวอื่นๆนะครับ มาดูจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษครับ ก็อย่างที่เป๊ปไรเดอร์บอกว่าเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยจะกลับมาซ้อมได้แล้วในวันศุกร์นี้นะครับ ก็ทำให้มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษด้วยแล้วก็อังกฤษเนี่ยมีโปรแกรมลงเล่นสามนัดเชียวก็ไม่รู้ว่าเขาจะฝืนใช้เฮนโดกี่นัดนะครับคนที่ติดทีมชาตินะครับมีโกเมสเทรนต์อาร์โนจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็แดนนี่อิงส์ นะครับที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับทีมเรานะครับแต่ถ้าเอาเป็นนักเตะทีมเราจริงๆก็มีแค่สามคนแหละโกเมสอาร์โนแล้วก็ เฮนเดอร์สันก็ขอให้หลังจากเบรกทีมชาติหลังจากเกมแอสตันวิลล่าเนี่ยขอให้ทุกคนกลับมาด้วยสภาพที่ แข็งแกร่งแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอย่าไข้นะครับมาดูกันที่จับสลากศึก ยู ซี แอล กันบ้างนะครับหรือว่า ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีก รอบแบ่งกลุ่มนะครับเมื่อคืนนี้จับสลากกันไปแล้ว ลิเวอร์พูลนะครับอยู่ในกรุ๊ป D นะอยู่ในกรุ๊ป D คู่แข่งที่เจอเนี่ยนะครับโถสองเป็นอาแจ็กซ์นะครับโถสามเป็นอาตาลันตาจากอิตาลีอาแจ็กซ์จากเนเธอร์แลนด์นะแล้วก็โหลที่โหลที่สี่เนี่ยจาก เดนมาร์กนะครับนั่นก็คือ เอฟ ซี มิดเทลแลนด์นะครับ นี่ก็คือ line up กรุ๊ป D ที่ลิเวอร์พูล จะเจอในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มแล้วซึ่งจะเริ่มแข่งกันในเดือนนี้เลยนะครับแต่ช่วงตั้งแต่วัน เนี่ยยี่สิบ นะยี่สิบเจ็ด นะ ยี่สิบเนี่ยนัดแรกยี่สิบเจ็ดนัดที่สองนะครับประมาณนี้นะ สามสี่เนี่ยนัดที่สาม สามสี่พฤศจิกายนนัดที่สาม ยี่สิบสี่พฤศจิกายนในนัดที่สี่ ธันวาคมต้นธันวาคมนัดที่ห้าแล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งประมาณวันที่แปดที่เก้าของธันวาคมเป็นนัดที่หกก็เป็นว่าเตะตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงธันวาคมเนี่ยทั้งหมดหกนัดในรอบแบ่งกลุ่มเดี๋ยวรายละเอียดแบบเต็มๆรอเขาอัปเดตโปรแกรมกันอีกทีนึงเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเดี๋ยวเราจะเอาโปรแกรมมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ นะส่วนกลุ่มอื่นๆเนี่ยเอากลุ่มที่เป็น group of death แล้วกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในกลุ่ม H นะครับปารีสแซงแชกแมงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไลซิกแล้วก็อิสตันบูลบาซักเคเฮียนะครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็น group of death ที่สุดเลยนะครับ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยทำไมจับสลากทุกปีแมนซิตี้จะจับได้ง่ายตลอดเลยนะครับปอร์โต้แมนซิตี้โอลิมเปียกอสมาร์เซย นะ เออส่วนของเราผมว่าก็ไม่ได้ หนักหนาสากรรจ์เท่าไหร่นะจริงๆมีเรอัลมาดริดชัคตาโดเนตอินเตอร์มิลานแล้วก็ มุนเช่นกลัดบัคเนี่ยอันนี้ดูดูจะเป็น group of death อีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ ทิ้งท้ายครับมาดูเควินเดอร์บอยนะครับ อันนี้เป็นสีสันนะเป็นขำๆเลยนะ เมื่อวานนี้ในการจับสลากนะครับมันก็จะมีการประกาศรางวัลใช่ไหมว่าตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ใครได้อ่ะอย่างเช่นผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมเป็นนอยเออร์กองหน้าเป็นเลวานดอฟสกี้ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปีของยูฟ่าเป็นฮันซี่ฟิกของบาเยิร์นคือบาเยิร์นเหมาหมดแต่มีตำแหน่งหนึ่ง มิดฟิลด์ยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยเป็นของเควินเดอร์บอยครับได้รางวัลมิดฟิลด์ยอดเยี่ยมแห่งปี นะซึ่ง เจ้าตัวก็ อ่ะถูกสัมภาษณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นหนึ่งในเรื่องหนึ่งที่ เขามีใครเป็นไอดอลในตอนเด็ก เฮ้ยไอเรื่องนี้ผมก็ได้ยินแล้วผมก็ตกใจเล็กๆเหมือนกัน คนที่เป็นไอดอลของเควินเดอร์บอยบอกว่าที่ดูตั้งแต่เด็กๆอ่ะคือไมเคิลโอเว่นครับ นะตำนานสโต๊กซิตี้นั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนล้อกันนะครับ เขาบอกเนี่ยเมื่อตอนที่ผมเป็นเด็กนะไมเคิลโอเว่นเนี่ยคือคนที่ผมเฝ้าดูตลอดแล้วก็เนี่ยเป็นไอดอลของผมเฮ้ย ผมเนี่ยเชียร์ลิเวอร์พูลอันนี้ตัวผมแล้วนะกลับมาที่โค้ชแอคนะ ผมเชียร์ลิเวอร์พูลเนี่ย เพราะไมเคิลโอเว่นนะหมายถึงว่าผมดูลิเวอร์พูลผมชอบลิเวอร์พูลตอนแรกเพราะว่าโอเว่น แสดงว่าเฮ้ยรุ่นเดียวกันนี่ว่าใช่เลยพอเปิดดูอายุดูปีเกิดดูเดือนเกิดเฮ้ยแม่งผมจะบอกอะไรให้นะเควินเดอร์บอยเนี่ยยี่สิบแปดมิถุนายนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อายุยี่สิบเก้าปีรู้ป่าวว่าผมเกิดวันไหนผมเกิดยี่สิบเก้ามิถุนายนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเหมือนเควินเดอร์บอยผมอายุเท่าเควินเดอร์บอยผมอายุ น้อยกว่าเควินเดอร์บอยแค่วันเดียว ผมเกิดยี่สิบเก้าอ่ะเควินเดอบรอยน์เกิดยี่สิบแปด เดือนมิถุนายนเหมือนกันอ่ะ นี่ดูโอเว่นเหมือนกันด้วยนะครับนะเอออันนี้ก็เป็นสีสันที่นำมาฝากเพื่อนๆในตอนท้ายนะครับอ่ะไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ นะอ่า Suzuki Motor Thailand นะครับก็นำเสนอ Suzuki Swift GL Max Edition นะครับด้วยความเป็นรถสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ไปที่โชว์รูมของ Suzuki นะครับหรือว่าไปที่แฟนเพจ Suzuki Motor Thailand นะครับรวมไปถึงสปอนเซอร์เจ้าอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับยาหม่องสปายตาจอมทองนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วย รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับพิซซ่าสไตล์นิวยอร์กนะครับมีสาขาในกรุงเทพมากมายโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 นะครับรวมไปถึงร้านคุ้มเมืองเหนือนะครับ ร้านเช่าพระยอดนิยมนะครับให้ราคาดีด้วยอยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับฝากกด Subscribe ในช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับผมรู้สึกว่าผมกำลังจะน็อกแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ดูกันวันนี้ลาไปก่อนผิดพลาดประการใดขออภัยสวัสดีครับ